สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกันเหมือนเดิมนะครับวันที่ 6 เดือน 2 นะครับผมนะเมื่อวานสูตรวิเคราะห์คู่ฟิออเรนติน่านะครับพบกับอินเตอร์มิลานนะครับผมก็จบสกอร์ไปที่อินเตอร์มิลานชนะนอกบ้านไป2-0นะครับนะก็ได้เต็งนะครับผมแล้วก็ได้สูงแรกส่วนสูงเต็มนะครับไม่ได้นะครับผมขาดไปลูกหนึ่งนะครับผมนะก็อดไปนะครับสำหรับสูงเต็มนะครับผมนะนอกนั้นได้ทุกราคาเลยนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็จะวิเคราะห์บอลนะครับ ในลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมนะจะวิเคราะห์บอลคู่แมนยูไนเต็ดนะครับผมพบกับเอเวอร์ตันนะครับเตะเวลาตี 3นะครับนะสำหรับคู่นี้นะครับผมนะเดี๋ยวเราเข้าสูตรกันเลยครับก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติของทั้ง2ทีมกันก่อนเลยนะครับว่าจะทำได้กันกี่ประตูนะครับสำหรับแมนยูนะครับทำได้ทั้งหมด9 10 11 12 13 14 15ทำได้15ประตูนะครับใน5นัดหลังสุดนะครับนะ15ประตูนะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมนะ ส่วนเอเวอร์ตันนะครับทำได้2 3 4 5 6 7 8ทำได้8ประตูนะครับใน5นัดหลังสุดนะครับก็ห่างกันมากเลยนะครับนะ ส่วนอันดับกับคะแนนนะครับผมแมนยูนะครับอยู่อันดับ2คะแนน44นะครับอันดับ2คะแนน44ส่วนเอเวอร์ตันนะครับอันดับ7คะแนน36นะครับ อันดับ7คะแนน36นะครับโอเคครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูราคากันนะครับสำหรับราคานะครับผมนะก็เปิดออกมาที่แมนยูนะครับต่อที่1ลูกนะครับแล้วก็สูงต่ำนะครับ 2.5 ควบ3นะครับผมนะโอเค ทีมเจ้าบ้านทีมต่อนะครับแล้วก็ต่อรอง1ลูกแล้วก็สูงต่ำนะครับ2ลูกครึ่งควบ3นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์คู่นี้กันเลยนะครับว่าสูตรจะให้อะไรเรา คู่นี้ก็ผลออกมาแล้วนะครับผมนะก็จะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ที่ 78% นะครับผมแนะนำให้เล่นที่สูงแรกแล้วก็สูงเต็มนะครับสำหรับสูตรบอกส่วนโอกาสชนะนะครับจะเป็นทางของเจ้าบ้านนะครับแมนยูไนเต็ดนะครับมีอยู่ 54% นะครับส่วน ทีมเยือนนะครับมีอยู่ 36% นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดู สถิติที่เคยพบกันนะครับนะ จากสถิติแล้วนะครับผมนะ ก็แมนยูสามารถชนะได้นะครับผมนะแล้วก็ถ้าไม่ชนะก็เสมอครับผมนะเอเวอร์ตันก็ชนะได้แค่แมตช์เดียวเองนะครับนะ โอเคนะครับผมนะก็กลับมาที่สูตรของเรานะครับสำหรับคู่นี้แล้วนะครับผมแนวทางของผมนะครับก็ให้เล่นไปที่สูงแรกนะครับผมเน้นสูงแรกนะครับแล้วก็เล่นเต็งที่แมนยูดีกว่านะครับผมนะส่วนสูงเต็มนะครับก็สามารถ ไปได้นะครับสูงเต็มก็ไปได้นะครับสูงแรกสูงเต็มแมนยูนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่อยากได้โปรแกรมวิเคราะห์บอลนะครับผมก็สามารถทัก ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมนะหรือว่าคอมเมนต์ว่าขอโปรแกรมวิเคราะห์บอลก็ได้นะครับผมนะเดี๋ยวส่งลิงก์เพจไปให้นะครับผมจะได้ทักมาคุยกันนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ